สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากน้ำประแสนะคะ
มาแล้วนะทุกคน อุ้ยดิน้ำกระจาย โอ้ย เนี่ยแล้ว มาแล้ว ไอ้เจ๊กเล้งนะทุกคน นี่ สวย โอ้ ไอ้เล้ง อุ้ยไอ้เบน โอ้ ติดเบนมาด้วยนะทุกคน เล้งอย่างสวย ไปเจ๊กเล้งให้พี่เขา
เหวอะ
เหวหรือเจ๊กเล้ง เหวเหรอเหวน้อย นี่รอบสองได้พอใจเลย พอๆกับรอบแรกเลยนะทุกคน ก็เป็นทีมพี่ๆชุดเดิมนะ ลงอวนรอบที่สองนะทุกคน ได้อยู่นะทุกคน รอบนี้จะเป็น มีดอกหมากมา มีลิ้นหมา ปลากระบอกขาว แล้วก็ปลาทรายหรือว่าปลาเห็ดโคนนิดหน่อยนะ เท่าเดิม และสำหรับท้ายคลิปนี้สุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลงรอบที่สองแล้วนะทุกคน ยังอยู่กันที่ปากน้ำประแสนะ ก็ยังเป็นทีมงานชุดเดิมนะทุกคน